ดีจ้า เดี๋ยวเรามาทำกะเพราปลากระป๋องกันดีกว่านะคะ วันนี้ เป็นสูตรของทางร้านนะคะ อันดับแรกเราก็เติมน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนี่ค่ะ เราไม่ใช้น้ำมันนะคะ เราใส่กะเพราไปเลยจ้ะ ปรุงรสไปเลยค่ะ แล้วก็ ผงปรุงรสนะคะ ผัดให้เข้ากันก่อนเลยจ้ะ อันนี้เราสูตรทางร้านนะคะ จานเดียว ลงปลากระป๋องเลยค่ะทุกคน และที่ขาดไม่ได้ก็คือซอสของเรา เป็นซอสผัดที่เราปรุงสำเร็จนะคะ ผัดเราไปเลยค่ะ อันนี้กะเพรากระปลากระป๋องสูตรของก๋วยเตี๋ยวชามโตนะคะ หนึ่ง กระป๋องก็หนึ่งจานพอดีนะคะ ทุกคน เราให้เยอะมากเลยค่ะทุกคนนะ ผัดกะเพราให้สลดไปเลยค่ะ เราใส่ซอสลงไปแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าสั่งเผ็ดเราก็ใส่พริกเยอะหน่อยนะคะ เป็นพริกน้ำมันของทางร้านนะคะ ทุกคน นี่จ้ะ ลูกชายทานเผ็ดหน่อยนะคะ อันนี้ผัดให้ลูกชายทานนะคะ หอมมากเลยค่ะทุกคน ผัดให้งวดน้ำหน่อยนะคะ เพราะว่าปลากระป๋องเขาสุกอยู่แล้วค่ะ แต่เราก็ต้องเอามาผัดอีกรอบหนึ่งนะคะ จ้าจ้ากะเพราปลากระป๋องเยอะๆค่ะทุกคน เดี๋ยวมายกจานนี้ นี่จ้า น่ากินไหมคะ กระป๋องกระป๋อง